ดูนะคะเขาขึ้นกุ้งกันค่ะ บ่อติดกับบ้านป้านะคะ บ่อนาทินข้างบ้านป้า ขึ้นกุ้งกันเนี่ย เขาถ่ายน้ำจากบ่อเนี่ยถ่ายน้ำจากบ่อนี้แล้วมาลงอีกบ่อหนึ่งค่ะมาลงบ่อที่เขาขึ้นไปแล้ว เพราะว่าเขา บ่อเขามีหลายบ่อค่ะบ้านนาทินในตอนนี้กำลังถ่ายจากบ่อนี้มาอยู่ในบ่อติดกับบ้านป้า บ้านป้าปูอยู่นี่นี่เนี่ยบ้านป้าปูอยู่นี่นะคะ เนี่ยบ้านป้าปูบ่อที่มีแหนเยอะๆส่วนนี่บ่อนาทินเขายาวไปยันนู่น บ่อนาทินเขายาวไปยันตรงนู้นนะคะ ขึ้นกุ้งอยู่ ทีแรกขึ้นไปหนึ่งบ่อแล้วนี่เหลืออีกบ่อหนึ่ง น้ำยังไม่แห้งนะคะเขากำลังไล่อยู่ค่ะ เนี่ยรถนะคะรถมาเราเอาแล้วนี่ที่ถังใส่ค่ะ ถังใส่แล้วนี่ก็เจ้าของนะคะนาทินเจ้าของ นี่เมียเขา ญาติกันค่ะบ้านอยู่ติดกัน แต่เขากำลังขึ้นนะคะเนี่ยวิธีการเนี่ย จะดูดน้ำเข้ามานะคะเนี่ย เห็นไหมคะเดี๋ยวน้ำลงหมดก็จะได้กุ้งแล้ว ป้าพามาดูนี้นะคะเนี่ยที่ใส่กุ้งเขา เนี่ยเขาจะเปิดออกซิเจนนะคะที่ใส่กุ้ง นี่คือเครื่องปั่นออกซิเจนค่ะ และนี่คือนางยาย่าตามมาค่ะ เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่น นาทินก็ใจดีค่ะบ่ออยู่ติดกับบ้านป้า ยาย่าเขามานั่งเฝ้าด้วยกันเนี่ย ยาย่ามากับป้าด้วย ฝั่งกระนู้นเขาไล่อยู่นะคะน่ะไล่กุ้งขอบบ่อกันนี่กุ้งก้ามกรามนะคะบ่อนี้บ่อนาทินเขาฝั่งเขาจะต้องไล่ขอบบ่อค่ะ ไล่ขอบบ่อให้กุ้งมันมากลางให้มันมาตรงที่เขา ไล่น้ำอยู่ตรงเนี้ยป้าก็พูดไม่ค่อยถูกค่ะ นี่นาทินเจ้าของอ่ะ นาทินเขาอนุญาตแล้วนะคะอนุญาตให้ป้าถ่ายได้แล้ว ดูนกนะคะนี่วิ่งกันใหญ่เลยกับฝนนะทำท่าจะตกนก บินกันใหญ่เลย ป้าจะให้ดูนะคะ กุ้งนะคะน่ะกุ้งกับกามน่ะกุ้งกับกาม อ๋อตอนนี้ช้อนกุ้งฝอยขึ้นมาก่อนค่ะ อันนี้บ่อกุ้งฝอยค่ะบ่อกุ้งฝอย กุ้งฝอยค่ะบ่อนี้ตอนนี้เอากุ้งฝอยขึ้นมาก่อน เห็นไหมลูกนี่กุ้งฝอยอย่างนั้นเลย อันนี้บ่อนี้อันนี้กุ้งฝอยนะคะกุ้งฝอย เนี่ยเขาเปิดออกซิเจนนะคะเนี่ยออกซิเจน กุ้งฝอยนะคะเนี่ย ตอนนี้กุ้งเล็ก เขาเอากุ้งเล็กขึ้นมาก่อน สวยไหมคะเพื่อนๆ ดูนะ ลงไปแล้วนะคะ กุ้งฝอย
โลอย่าไปซีเรียส
เนี่ยสวยมากเลยไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย น่ากินเลยไหม
ตัวก็ไม่มาด้วยนะ
เออ ดูนะดู
เขาจะเทลงแบบนี้ค่ะ เอาตะกร้าครอบไว้ด้วย ย่า ย่า ย่าเล่นแล้ว ย่า ย่าจะได้แต้มแล้ว อย่าเพิ่ง แต้ม แต้มลูก เห็นไหมคะเนี่ย บ่อน้าทินก็เปิดหนึ่ง แล้วนู่นเขาจะไล่น้ำมาค่ะ ไล่น้ำแห้งๆ มา ไล่น้ำแห้งๆ มา นี่ป้าปูอยู่ตรงนี้เนี่ย ป้าปูมาอยู่ เพราะบ่อติดกับป้า บ่อติดกับป้าเลยเนี่ย เห็นไหม นี่กันเลยเนี่ย นั่นลูกสาวก็เนี่ย เนี่ยน้าปูอยู่ด้วยนะคะ ป้าปูอยู่ด้วย ป้าปูอยู่ด้วยจ้า แต้ม ย่า ลงบ่อนู้นนะคะ บ่อติดกัน แค่นี้นะเพื่อนๆ ป้าไปแล้ว ป้ายืนนานไม่ค่อยได้เมื่อย ขอบใจมากจ้า